ตรงนี้ไปช้อปปิ้งให้ด้วยนะคะเนาะแล้วก็ค่าดูส่วนตัวนะคะ ดูด้วยลายมือไพ่ยิปซีแล้วก็วันเดือนปีเกิดแบบนี้นะคะ มาตั้งดวงให้นะคะเนาะ500 500แล้วก็300 บาทยอดถูกใจมากขึ้น สามารถดึงดูดผู้ชมพยายามเข้านะเขาให้กำลังใจคุณแม่ โอ้น้องพลอยเชิญเพื่อนให้ขอบคุณมากนะคะ น้องพลอยเข้าร่วมแล้วนะคะ วันนี้คุณแม่เข้าตรงเข้าเร็วกว่าเวลานิดหน่อยนะคะเนาะขอบคุณหัวใจสีส้มจากน้องพลอยนะคะ คนแรกเลยนะคะ มาให้เฮงๆคุณแม่นะคะ ผู้คนที่เข้ามาช่วงนี้นะคะ ความรักของคุณจะเป็นความรักที่ผู้ใหญ่เมตตานะคะ มีผู้ใหญ่ผู้ชาย3คนเลย แต่เป็นผู้ชายที่อายุมากกว่าเราค่อนข้างเยอะนะคะ เป็นผู้ชายที่อายุมากกว่าเราค่อนข้างเยอะนะคะ ที่มาชอบเรานะคะเนาะแต่ผู้ชายอายุเยอะเนี่ยเขาก็จะมีความรับผิดชอบดีนะคะ แต่ไม่รู้ว่าวัยรุ่นจะชอบหรือเปล่านะคะ ไม่รู้วัยรุ่นจะชอบหรือเปล่านะคะ